ขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง
ขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง
ได้นำเครื่องสักการะบูชา
ได้นำเครื่องสักการะบูชา
มาตั้งถวาย
มาตั้งถวาย
เพื่อขอขมากรรม
เพื่อขอขมากรรม
หากมีสิ่งใดก็ตาม
หากมีสิ่งใดก็ตาม
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ทำผิด
ได้ทำผิด
ไปทั้งตั้งใจก็ดี
ทั้งตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ด
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ี รู้ก็ดี
รู้ก็ดี
ไม่รู้ก็ดี
ไม่รู้ก็ดี
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้าด้วย
ให้แก่ข้าพเจ้าด้วย
และขอให้ท่าน
และขอให้ท่าน
ได้โปรดช่วยคุ้มครอง
ได้โปรดช่วยคุ้มครอง
ปกปักรักษา
ปกปักรักษา
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
และครอบครัว
และครอบครัว
อยู่อย่างอยู่บ้านหลังนี้
บ้านหลังนี้
อย่างมีความสุข
อย่างมีความสุข
ราบรื่น
ราบรื่น
เงินทอง
เงินทอง
ไหลมาเทมา
ไหลมาเทมา
ทุกเวลา
ทุกเวลา
และนาท
และนาที
ี มีสุขภาพแข็งแรง
มีสุขภาพแข็งแรง
ปราศจากโรคภัยทั้งเก็บ
จาก
ปราศจากโรคภัยทั้งเก็บทั้งปวง
ปราศ ปราศจากโรคภัยทั้งเจ็บทั้งปวง
มีความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
ด้วยเถิ
ด้วยเถิด
ด สาธุ โอ้ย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  โอ้ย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  มาคำมาคูน อยู่ซุ่มกินเย็น เพิ่นว่าบ้านเฮียนเศรษฐีเงินค้ำเข้ากระปุงเฮียนอยู่ซุ่มกินเย็นพี่น้องเอ้ย เออมานี่เฮามาเยี่ยมมายาม ขอเจ้าที่
โลโล
ถ่ายแบบนี้ปะเดี๋ยว แล้วนั่นกดกลับมันมา
สามรอบเด้อ โอ้ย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 
โอ้ได้ปลาใหญ่ปลาใหญ่
ฮัลโหล โอ้พากันมาแต่กำของเขตมองใดน้อฟองหาบกระดอนค้อนกระตาใจประสงค์อย่างน้อจึงดนมาทางนี้
โอ้พวกขน้อยมาแต่เมืองหมันพันทองเชตุพนเมืองใหญ่ปุ่นแล้วอริยศาสตร์สั้นเมืองกว้างทินไก่ละทันเอ้ย
เป็นไดน้อคือได้มาบอนนี้มีกิจอย่างแน่ขอเชิญบอกแน่บอนอื่นมีมากล้นสังแท้เจ้าบ่ไป
โอ้พวกขน้อยได้ยินว่าพระเจ้าก่อแผ่นดินพระอินทร์ก่อแม่น้ำนางน้อยเมขลาตั้งไว้พระจันไทยบอกว่าวันนี้อยู่สวัสดีบ่มีสายทอบนอื่นไม่มากล้วนบ่ปานนี้ที่เกษมหรอกคันเอ้ย
พวกเจ้ามาบ่อนนี้ได้เห็นอันใดแน่
โอ้พวกขน้อยมาวันนี้นะตีโอ้ได้เห็นเฮือนหยังไงกว้างมุงหลังคาเต็มเตืองปูแป้นแอมฝางามตั้งตางานตา
พวกเจ้ามาบ่อนนี้มองเห็นอันใดแน่จะทำดีอันใดแน่
โอ้พวกขน้อยมาวันนี้ก็จะมาปกปิดรักษาห่อหุ้มบ่ภัยให้บ่ให้มาเบียดเบียนราชภัยโจรภัยอัคคีภัยโรคาภัยหมู่นั้นของจันไรต่างๆบ่ให้มาผ่านท่านเอ่ย
พวกเจ้ามาแต่กำทางใดมาสู่ได้ของมาซอยอยู่พอได้อยู่เย็นบ่นอ
โอ้ได้มาสู่อันสแนวตลาดเออมีกบซองฟ้าพาซองดาวข้องเก้ากำค้ำเก้ากุมแหลูกม่องท่องลูกกัวใบไผ่ให้สร้างป่าย่างให้แมวสร้างมาง้อควายแก้วแหวนเก้านวรัตน์พระพุทธพระธรรมก็ได้มาตัวท่านเอ้ย
ในเมื่อจะมาอยู่บ้านหลังนี้ เจ้ารู้จักชื่อบ้านหลังนี้หรือยัง
โอ้บ้านหลังนี้ตีพญาแถนเพิ่นได้บอกมาเรียบร้อยแล้วบ้านหลังนี้
ถ้ารู้จักบ้านชื่อบ้านหลังนี้ก็ขอให้บอกรายละเอียดบ้านหลังนี้ให้ฟังแหน่
โอ้บ้านหลังนี้นะตีว่าอยู่ว่านี่อยากรู้จักว่าว่าพวกขน้อยรู้จักซื้อบ้านหลังนี้บ่ตีบ้านหลังนี้นะมีเสาซื้อว่าเท่าคำมันบันไดเท่าองอาจแป้นกาดเท่าบุญเย็นฝาเส้นเท่าสัตย์ซื้อดังโซยวดเท่าคำแข็งเครื่องระแนงเท่าอุระไมอกไก่เท่าบุญโฮมปั้นล่มเท่าบุญหนาหลังคาเท่าปกป้องปลูกขึ้นแล้วอ่องต้องงามคือว่าเท่ามันควรยืนนอนกลางคืนกับฝันดีมีโชคนอนกลางเว้นกับว่ามีโรคมีภัยมาเบียดเบียนนี่แหละเพิ่นว่าเฮียนพระอินทร์พระพรหมตกแต่งเฮียนพญาแถนเพิ่นแบ่งมาให้เป็นมูลไผอยู่กับคำกับคุ้นมูลมั่งงัวควายอังเต็มถุนกับเปลือกพื้นเต็มเล่าเลี้ยงลูกเต้าอยู่ซุ่มกินเย็นเคาะกับบ่เห็นเข็นกับบ่มาไก่มีแต่ได้กับได้มีแต่ดีกับดีนี่แหละเพิ่นว่าเฮียนเศรษฐีเงินคำเก่ากระปุ่มเฮียนอยู่ซุ่มกินเย็นแท้แล้วท่านเอ้ย
เออคันว่าเฮือนหลังนี้มีแต่แนวดีๆมีแต่ได้กับได้ก็ขอเชิญพวกท่านขึ้นสู่บ้านตามใจปรารถนาเถิด
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อที่ได้กรุณาเสียเสื้อพวกขน้อยได้ขึ้นสู่บ้านเพื่อเป็นคู่กรรมเงื่อนกวงอยู่เกษมเอาเดี๋ยวก่อนจะขึ้นกับสิบูชาแม่กันใดก่อนเด้อว่าตามเด้อครับลานก่อสร้างนพราชเฮียนหิน ขอให้เตโชแข็งปราบม่านทั้งค่าย
ขอให้เตโชแสงปราบม่านทั้งคาย
ลานก่อสร้างนพราชเฮียนหิน
หลานก่อสร้างนพราชเมืองหิน
ขอให้คนในเฮียนอยู่เย็นปานน้ำ
ขอให้คนในเฮือนอยู่เย็นปานน้ำ
ลานก่อสร้างนพราชเฮียนหิน
หลานก่อสร้างนพราชเฮือนหิน
ฝูงหน้าโคหน้าข้าจะได้ท่องเที่ยวทั้งนี้
ฝูงนกข้าวนาข้าจะได้เที่ยวทางนี้
ยังยังชนะประทังยาติยังยังชนะประทังยาติยังยังชนะประทังยาติ ไปล่ะเอามาข้างตีนก่อน อ่านั่งตีนก่อนนะเอาเอาเอามาน้ำมา ไปล่ะไม่ลูกหลานวะเอาลูกหลานมา ลูกหลานก็ได้มัดมาล่างให้ครับเอามามาทั้งเออเออเออ เอาถอดรองเท้าล่าง ไปไปไปครับ เออ เพื่อความสะอาด ครับถึงได้จะพึ่งกัน เหยียบคันหนึ่งให้เงินหมื่นไหลมาห้อง เหยียบคันสองให้เงินแสนไหลมาเข่า เหยียบคันสามสร้างมาเต้าแลนมาโฮม เหยียบคันสี่ท่าสีท่าสาแลนมาซอย เหยียบคันห้า คำว่าเจ็บป่วยไข้เฮี้ยนนี่หันบ่มี เหยียบคันหกได้เป็นเศรษฐีมีเงินโกด เหยียบคันเจ็ดให้พ้นโทษพันธนา เหยียบคันแปดให้เป็นเจ้าพญาหัวหน้าหมู่ เหยียบคันเก้าให้เงินลังเขาเข้าบ้านมือละแสนมือละล้านให้ไทยบ้านได้ซาได้ลือเด้อสาธุสาธุไป ตอกบาทหนึ่งเสียงดังไปทั่วทวีปขอให้หีบเสหนี ตอกบาทสองให้เงินไหลน่องขับขันสร้างมาอังเต็มห้อง ตอกบาทสามถุงตาพามห้อยไว้ เงินได้พอแสน คอยคาควงไส้ได้พอหมื่นเพชรจันงามพอแสนได้เข่าล้วนลื่นเหลือสังได้เมียงามนอนแนบข้างเด้อสร้างมาอังมาห้องสีหนาทังนทันเตเตปริสาสุวิสารธา สีหนาทังนทันเตเตปริสาสุวิสารธา สีหนาทังวิ ปริทันตุตุปริเตนทันเตเตปริสาสุวิสารธาสาธุสาธุ อิติปิโสภควา อรหังสัมมาวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควติติวาขมโทพุทธังสานุปวัตเทธาสัทธาลสามธรรมสาลิตุสาริปิโลโตคะสุโนปัญสมนาลจชาวุโธสัมมาสัมทังอาวาอัคปโสปิติ
ไม่ถึง เขาสาวผมก็ว่าไป
โอ้ ฮอดที่ นอนลุกแล้วบ่ครับโอ้โถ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  ว่าไก่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าครับ นอนฝันดีปานนั้นมื้อนี้ครับ
เป็นไดน้อพ่อพามนอนคืนนี้ฝันดีบ่ขอให้พ่อพามแจ้งแถลงเล่าเล่าให้ฟังแหน่พ่อพามเอ้ย
โอ้เมื่อคืนนี่ นอนบ้านหลังนี้ฝันดีประหลาดต่าง ฝันเห็นช้างงาโงงงามตัวบักใหญ่มาถามหาเจ้าของเฮียนทั้งคู่ ว่าอยากมาอยู่ซอยคำทำให้อยู่เย็น ความทั้งเห็นลูกแก้วสุขสว่างทางเคหา สิมีคนขนคำมาให้เป็นกำไรหลายแสนหมื่น ก็เลยตื่นพอวอสิขอเว้าเล่าสู่ฟังสนอกว่า
โอ้มาคือฝันดีแท้สิแปลว่าจังใด ขอให้พ่อพามแจ้งแถลงเว้าเล่าให้ฟังแน่พรพ่อพามเอ้ย
อ๋อเว้าเว้าอยู่นี่อยากฟังความฝันบัดนี้เออพอสิข้าวแก้ความฝันให้ฟัง
แม่น
อันว่าไพ่สารฟางแก้วง่างงงามตัวบักใหญ่ เพิ่นว่าเจ้าของเฮียนสิได้ให้คนย่องแม่นยอกย่อเด้ สิได้นั่งข้อหม้อคนลือเกียรติหรือหลาย คนทั้งหลายนับถือกับมันคือตัวเจ้า โอ้ทั้งยศทั้งลาภสิหาบใส่เต็มกับตา วาสนาดีแท้ๆไปหน้าสิฮงเฮือนพุ่นแล้ว
สาธุ
แต่เก่าพอพามฝันจังซี่นี่ฝันคิ้วแท้ๆเด้ฝันว่าสิได้หอเงินหอคำพุ่นแหละ เอาลองพากันหาเบิ่งดู เออ
เอาหาเบิ่งดูหาเบิ่งดูหาเงินหาคำอยู่ซ้าย
หาเบิ่งพากันหาเบิ่งดูหาหอเงินเบิ่งดูเออ โอ้โอ้นี่เอา
โอ้
โอ้
หอเงินหอคำ
กระเป๋าเงินกระเป๋าเออ
เอ้ย หอเงินหอคำใหญ่เอ้ย
เออ เพิ่นว่าเงินคำแก้วนี่เป็นของดีสีวิเศษ เป็นเพราะเหตุพระอินทร์ประทานมาให้ดังประสงค์ คงสิเป็นของผู้มีคุณธรรมคำคุณใหญ่ สิเป็นไผไปบ่ได้ต้องยกให้เพิ่นครอบครอง มองไปทางคุณก็คือคุณอัศวิน มหาสละ มหาสลาวุธ กับเจ้าของเฮือนผู้ประเสริฐ ให้เจ้าล่ำเลิศคำเจ้าหน่วยมณีให้เป็นเศรษฐีไปหนาคนลือหาจะได้ว่าจะได้ขาด ให้ฉลาดเลิศล้ำถึงห้องแก่นธรรม อุปถัมภ์เอาไว้พ่อแม่ลูกหลานให้ตลอดให้เป็นยอดคนผู้แล้วสมเจ้าปรารถนาให้มีความสุขอนุมนความทุกข์ให้ห่างไกลสันลีโชคดีให้ลังเข่าห้วยไผ่ให้ไกลห่าง ให้พบทางเจริญขึ้นสู่ดังฝัน สุขีมันเสมอมั่นเครือเก่าโชคลาภให้ลังเข่าโอ้มเจ้าอยู่ทุกวันเด้อ นอนหลับให้ได้เงินพันเงินหมื่นตื่นขึ้นให้ได้โชคพันล้าน ให้ได้เป็นเศรษฐี มันมีเงินทองเออเงินไหลทองร่องไหลมากทุกเวลาและนาทีเด้อสาธุสาธุเด้อสาธุ เอา